คิดไงถามเนี่ยทำเสียงแบบเนี้ยเสียวสันหลังแวบเลยนะวาบเลย
ไอ้เหี้ย มึงเห็นอาการลุงมั่นเปล่าวันเนี้ย ไม่ตลกแล้วเว้ยยอด ไงมึงไอ้ยศคิดอะไรอยู่
หมอที่อนามัยบอกแย้มสบายดี แต่ก็อย่างที่เห็น ยิ่งอยู่ยิ่งแย่มีแต่ทรงกับสุด
แล้วมีอะไรผิดสังเกตอีกปะ
มี
เฮ้ย แกมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ตั้งแต่แรกแล้ว อยากได้ยินเสียงแปลกๆอะ
เสียงอะไรอ่ะหยาด
ฟังไม่ออก แต่ว่าเสียงเหมือนผู้หญิง เสียงสูงๆหลอนๆชอบดังตอนกลางคืนรอบบ้านเรานี่แหละ
พี่ไม่ได้ยินอ่ะ
เสียงลมเปล่ากลางคืนบ้านเราลมแรงจะตาย
ใช่ พี่ยักษ์ล่ะ ไม่ได้ยินอะไรเลยเหรอ
พี่เอง
พี่ยักษ์ มานั่งทำอะไรมืดๆคนเดียวเนี่ย
ก็ คิดอะไรไปเรื่อยเปื่อย
งั้นอย่าไปอาบน้ำก่อนนะ
เสียงที่แกบอกว่าแกได้ยินอ่ะ พี่ไม่ได้ยิน
ช่างมันเถอะพี่ยักษ์หยาดว่าหยาดคงหูฝาดเองแหละ
ลุงมั่นแกบอกว่าแกได้ยิน
ลุงมั่นเหรอ แล้วลุงแกรู้หรือเปล่าว่ามันคือเสียงอะไร
แกไม่ยอมเล่าแกบอกแค่ว่า มันกลับมาแล้ว
พี่ยักษ์ พี่ยักษ์ว่ามันจะเกี่ยวกับเรื่องที่แย้มป่วยหรือเปล่า
ไปอาบน้ำเถอะ ไป เดี๋ยวพี่อยู่เป็นเพื่อนเอง ไป
จ้ะ พี่ยักษ์ พี่ยักษ์พี่ยักษ์พี่ยักษ์ พี่ยักษ์พี่ยักษ์ เจ๊อยู่นี่เจ๊อยู่นี่ไม่ต้องกลัวนะไม่มีอะไร ทำอะไรน้องกูวะ ตอนนี้พี่ มานี่มา ข้างนอก เจ๊ไม่รู้ว่าข้างนอกอ่ะมันเป็นเสียงอะไรอาจจะเป็นโจรก็ได้นะนี่เราอยู่นี้ปลอดภัยกว่า ไม่เอา ไม่เอา อยากให้พี่แอมกลับมาไวๆไหม แล้วการที่ต้องอยู่ในตู้มืดๆนี่กับพี่แอมไม่กลับมา พี่กลัวอะไรมากกว่ากัน แม่รีบกลับมานะ
ออกมาทำไม
โจรปล้นบ้านเหรอ แย้มอะแย้มหายไป แย้มแย้ม
เข้าบ้านไปยัด ยัด เข้าบ้านไป
พี่ยอดแย้มหายไปน้องไปไหนไม่รู้อะ
เจอไหมเฮีย
ไม่ นั่นใช่แย้มหรือเปล่าพี่ยอด พี่ยอดพี่ยอดไม่ได้ยินแย้มใช่ไหมอะนั่นไม่ใช่แย้มใช่ไหม
เข้ามา ปิดประตูให้หมด แล้วจุดตะเกียงให้หมดเลย ยัด ฟังพี่ เข้าบ้านไป เข้าไป
พอดีออกไปหลังบ้านก็เลยให้ยี่ไปอาบในนั้นอะ
ไม่มีอะไรแล้วนะ
มานี่มา
แย้มเป็นไงบ้าง
ปวดท้อง เกิดอะไรขึ้น
ไม่มีอะไรหรอก นอนต่อเถอะนะ รีบพาน้องเขานอน
พี่ อยู่เป็นเพื่อนพี่แยมนะ เดี๋ยวเจจุดตะเกียงทิ้งไว้ให้ เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ มาถึงขนาดนี้แล้วเราก็ต้องเปิดอกคุยกันแล้วไหม แย้มมันก็เป็นน้องหยาดเหมือนกันนะ
พวกมึงแม่งคออ่อนชิบหาย กูไปไม่กี่ปีนี่ เรายาไม่ได้แดกเลยเหรอ ฮะ นี่
ไก่แค่แดกเหล้ามึงยังข่มกูอีกเหรอวะ สันดานเลย จะให้กูคอทองแดงเหมือนมึงได้ไงวะ วันๆทำแต่งานแทนมึงเนี่ย มึงแม่งเป็นพี่ที่เหี้ยชิบหาย
มึงเมานะ กูเลยไม่เอาเรื่อง มึงส่างเมื่อไหร่เนี่ยกูจะเอาส้นตีนยัดปากมือนี่เลย แดกกันเช้าเลยพ่อแม่ก็ไม่อยู่ เลยรู้ด้วยว่า เสียงที่ยานพูดถึงคืออะไร
อ่ะดิ ไปโจร
แย้ม
เฮ้ยไอ้ยอดไอ้ยอด ยอด เฮียแล้วให้ฉันหยิบอาวุธมาทำไมอะ
แยม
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 แยมแยมเอ้ย
เฮียเฮียเฮีย
ส่องไฟไปดูดิ
นี่ใครไม่รู้แวบๆอ่ะจริงๆเฮีย
แยม
แยม
แยม แยม
แยมเอ้ย
แยม
แยม
แยมอะไร
อะไรอ่ะ เฮ้ย เฮีย
หายไปได้ยังไงวะ
เฮีย
ไหนวะเนี่ย มึงตามกูมา
เฮ้ย
ไป
เฮ้ย
แยม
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 เฮ้ย แยมเหรอ
แยม
แยม แยม แยม
แยม
ไอ้สัส
แยมเป็นไงบ้างแยม
มึงทำอะไรน้องกูวะ
แยม แยม
เฮ้ยมึงออกมาเฮ้ยออกมาไม่ออกกูจริง ยอด
ว่าไงเฮีย
ส่องไฟ
ไหน
ง่า
เฮีย เฮียอยู่นั่นเฮีย เฮียอยู่นี่ ยศเฮีย
ตกลงว่าก็หาไม่เจอ ไม่รู้ว่าไอ้ที่แวบไปแวบมานั่นใคร แย้มมันก็ไม่ได้มีแผลอะไร แค่นอนตัวงอมันปวดท้อง พี่ยศมันก็เลยอุ้มเข้าบ้าน
มีอะไร ฮะ มีอะไรเล่าให้พี่ฟังสิ
ผู้หญิงคนนั้น ผมยาว ใส่ชุดสีดำๆเหมือนเพิ่งกลับมาจากงานศพใช่ไหม
เคยเห็นเหรอ
ที่ศาลล้างใต้ต้นไทรทางไปโรงเรียนอะ อยาก
เมื่อกี้ก็ปิดหมดแล้วนะ
แม่งปั่นหัวกูชิบหายเลย ไม่มีอะไรนะไม่ต้องกลัว ไปนอนไป พวกมึงไปนอนเลยเดี๋ยวคืนนี้กูเฝ้าเอง ไป
การแย้มเหมือนนาด ไม่มีผิดเลย
พี่อยากรู้เรื่องนาดด้วยเหรอ
พี่ไปคุยมาแล้ว เหมือนกันเลย
แล้ว แย้มจะหายไหมอะ
ก็ ต้องหาทางรักษาดู นะ
พี่ยักษ์ เรื่องผีหลอกเมื่อคืนน่ะ ถ้าเราไม่บอกพ่อกับแม่มันจะดีเหรอ
บอกไปก็ไม่มีใครเชื่อหรอก หยาด โดนดูเอาเปล่าๆ นี่ พี่ให้คนละ10เอาไปแบ่งแย้มกับยี่ด้วย ซื้อขนมร้านโกเล็กกินกัน
ขอบคุณนะเฮีย เดี๋ยวยาล่ะจะซื้อนมเย็นไปให้แย้มแล้วก็ซื้อลูกชิ้นทอดไปให้ยี่ด้วย
แล้วของตัวเองล่ะ คิดถึงคนอื่นนะดีแต่ว่าอย่าลืมคิดถึงตัวเองบ้างเข้าใจไหม เรื่องแย้มพี่จัดการเอง
จ้ะ
ประยศ เดี๋ยวกูจะไปรับจ่าประพันธ์มึงช่วยดูไล่ให้กูที
มึงหายหัวไปตั้งหลายปีไม่ต้องมาสั่ง มึงไม่อยู่กูก็ทำแทนมึงมาตลอดป่ะ
กูขอโทษที่กูทิ้งมึงไป
มึงไปทำหน้าที่ของมึง ทำให้แย้มหายป่วยให้ได้ กูรู้ มึงไม่มีวันปล่อยให้น้องมึงเป็นอะไรหรอก
เออตอนงานวัดอะที่มึงเปรี้ยวไปจีบเมียไอ้สิงห์กูเคลียร์ให้แล้วนะ ทีนี้มึงก็ไม่ต้องหลบตีนพวกมัน แล้วก็หนีขึ้นชิงช้าสวรรค์แบบนั้นอีก
กินไม่ลงเลยเหรอ
ปวดท้องอะเจ้
งั้นเดี๋ยวเจ๊ซื้อนมเย็นร้านโกเล็กมาฝากนะ เผื่อจะกินลงมั่ง พี่ยักษ์ให้มาฝากให้แย้มด้วยนะ
ของแย้มเจ้เอาไปเลย แย้มคงไม่ได้ใช้
ได้ใช้สิ ไว้หายแล้วเดี๋ยวเจ๊ให้เลี้ยงคืน อ่ะ เออ เอาลูกตาลไหม เห็นวันก่อนนุ้นบ่นอยากกิน
เจ้ไปด้วยได้ไหม ไปนั่งกินที่ร้านกัน
นั่งให้ตรงยังจะไม่ไหวเลย จะไปไกลขนาดนั้นได้ยังไง รออยู่เนี่ยแหละ เจ๊ไปเดี๋ยวเดียว ไปล้างหน้าไป เจ๊ขอแม่ให้ ไป ไหนนะ รีบล้างเลยนะ
เจ๊ห้ามหนีไปก่อนนะ
วันก่อนนู้นชวนออก ดันพูดให้แม่เข้าใจผิดซะงั้น ทีวันนี้ว่าง่ายเชียวนะ
เจ๊พูดเรื่องอะไร
จะพาน้องไปร้านโกเล็กคิดได้ยังไงฮะ น้องเดินเหินแทบจะไม่ไหว จะให้ซ้อนจักรยานไป 4-5 กิโลเนี่ยนะ
สงสารแย้มนะแม่ น้องอยู่แต่บ้านอะให้ออกไปสูดอากาศข้างนอกมั่งเหอะ
ไม่ไป เฮ้ย วันนี้มันยังไงนะ หาไม่เจอสักช่องเลยเลย แย้ม
เปิดดวงใจโปรดได้ฟังเพลงนี้ก่อน อย่าด่วนหลับนอนอย่าด่วนทอดถอนหรือไทย จำเสียงของพี่ได้หรือเปล่าจำเพลงรักเก่าเราได้ไหม
ก็อย่างที่ฉันบอกอะจ้ะ ไอ้ที่ลุกมาตอนกลางคืนตอนนี้มันก็ไม่ลุกละ ไอ้ที่กินไม่ได้ ก็กินได้ เอาตรงๆนะ ฉันโคตรระแวงเลยว่ะ
กลางวันแสกๆนี่ปิดบ้านทำไมเนี่ย แม่ แม่ยักษ์เองแม่ หยาด
แม่ พี่ยักษ์พาจ่าประพันธ์มา
จ้าอย่าช่วยมันมาที่บ้าน
แย้ม
แย้ม ไปโดนอะไรมาลูก
แย้ม แย้มทำไมทำแบบนั้นล่ะลูก แย้ม
มึงไปให้พ้นไอ้ประพันธ์ สารแหน่นักเดี๋ยวกูแดกหาซะให้หมด
อีช่วย จันไร นี่มึงใช่ไหม
ไอ้กระจอก อย่ามาทำเป็นสู่รู้ กูไม่ได้ชื่อช่วย กูชื่อแย่
ชื่อแย้มเหรอ ผีชั้นต่ำอย่างมึงอะนรกยังไม่เอาเลย ไปเกิดเองก็ไม่ได้
นี่มันอะไรกันจ้ะ แม่ แย้มเป็นอะไรอะ ฮะ แล้วยายช่วยคือใคร
ยายช่วยอ่ะแกเพิ่งมาอยู่ที่นี่เขาลือกันว่าแกเลี้ยงผีมอนผีหม่องเล่นคุณไสยจนถูกของเข้าเลยเป็นบ้าไม่มีใครกล้ายุ่งกับแก กลัวโดนอาถรรพ์จันไรเข้าตัว บ้านไหนเกิดเรื่องอุบาทอัปรีก็คิดว่ายายช่วยนั่นแหละคือตัวต้นเหตุ
อยู่แถวนี้แน่เหรอจ้ะ
บนยอดนู่น
ฉันขนาดนี้มันขึ้นลงไงไหววะอีแก่นี่ ไป
ต้อยติเริ่มปึงก็ให้โยอี มรณะ
รอยที่ลำปาง เลย ชะมน รอยที่เริ่มแปล มรณะ มรณะ หา
มันกองละเอา
เลียงเอา มันก็เรา มันก็
ชิบหายแล้ว
มึงจะทำเหี้ยอะไรอีก อีกา อะไร
ช่วย
จ้า ช่วยอธิบายให้มันง่ายๆหน่อยได้ไหมไอ้พวกสับแสงพิธีกรรมอะไรเงี้ยฉันไม่เข้าใจหรอกนะ
มันยากตรงไหนวะ ก็ข้าบอกแล้วไง ไอ้ผีพวกเนี้ยมันต้องมีร่างสิง เหมือนเป็นบ้านมันอะ